สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะทีเจโตนะกลับมาอีกครั้งกับการรีวิวนะครับผมห่างหายกันไป สาม เดือนด้วยกันนะฮะนี่กลับมาตอนนี้ฟินมากเลยนะฮะไปจัดนี่เลยนะ Gashat Gear Dual นะครับ Gashat Gear Dual นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะมันจะมี สองเวอร์ชันเนาะก็จะมีเวอร์ชันที่มันมีเอ่อ Perfect Puzzle อะไรของ Kamen Rider Paradox นะครับแต่ว่าตัวนี้นะจะเป็น Gashat Gear นะเลเวลห้าสิบนะครับผมนะเลเวลห้าสิบ <coughs> นะใช้สำหรับ Brave นะกับตัวของ Snipe นะก็จะมีเกม สอง เกมด้วยกันนะอันนี้ก็คือไอตัวกาแชทเนี้ยนะฮะมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆตลับเกมที่มันมีเกมอยู่ด้วยกันถึง สอง เกมในตลับเดียวนะครับผมเหมือนตอนเด็กๆที่เราเล่นกันฮะอ่ะสำหรับเกมฝั่งนี้ก็เป็นเอ่อ Turtle Fantasy นะฮะตอนแรกมันเป็น Turtle Quest ใช่ปะล่ะนี่ Turtle Fantasy นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ครับผมเป็นของ Snap Bang Bang Simulation นะฮะอ่าตอนแรกเป็น Bang Bang Shooting นะฮะโอเคนี่ก็ก็คือเป็นเกมที่พัฒนาในในเนื้อหานะเขาบอกเป็นเกมที่พัฒนามาจากตัวเกมของแต่ละตัวเองอะนะโอเคมาดู box art กันนะครับผมฝั่งนี้ก็ Bang Bang Simulation นะฮะเป็นเกมเหมือนเรือรบนะว้าอู้ว้านี่ฮะและนี้ก็เป็นเกมเหมือน Final Fantasy นะครับผมอันนี้ของ Turtle Quest Turtle Fantasy เนี่ยโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะมา unpack กันนะครับแหมทำไมต้องเสียงดังนะนี่นะฮะอันนี้นี่คือสังเกตว่ากล่องกล่องอันนี้นะเขาจะเปลี่ยนใหม่ปกติอะถ้าเป็น DX เนาะอันนี้จะเป็นหน้าหน้าของ DX นะฮะแล้วก็นี่ก็เป็นด้านบนอันนี้เป็นด้านขึ้นอย่างนี้แต่ว่ารอบนี้เขาเอามาใส่ตรงนี้เลยนะฮะฝั่งนี้ลองดูอะนะรอบหน้าก็น่าจะเป็นประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปขอเปิดกล่องก่อนนะเจ๊ชวบนะฮะเปิดมาก็ต้องเล่นคู่กับเข็มขัดนี่เลยโอเคนะฮะก็ Gamer Diver นะครับอือฮึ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 ตัวนี้นะครับฟริงนี่ก็คือกาแชทที่เราตามหาตามล่ากันมานานนะครับโอเคนะก็เป็นกาแชทเลเวลห้าสิบนะฮะก็คล้ายกับตัวของ Mask Rider Paradox เลยล่ะอ่ะนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของเกมที่เราจะเล่นกันนะ Turtle Fantasy นะครับผมนี่นี่เหมือนบอสเลยนะแล้วก็ Bang Bang Simulation นะครับ <laughs> อ่ะแล้วก็อันนี้ครับตัวเปิดฐานนะเป็นเอาดินสอหรือเอาปากกาอะไรเข้าไปแหลมๆเข้าไปกดปุ่มนี้นะฮะแล้วก็ร้านที่เราไปซื้อมีฐานให้นะครับผมอืมอันนี้ไปซื้อมานี่ก็เป็น คิว อาร์ code เนาะโอเคนะฮะผมอาจจะเล่นอ่าไม่แน่ใจว่าเล่นแบบถูกต้องอะไรหรือเปล่าอะไรยังไงนะฮะก็สามารถพิมพ์บอกได้คอมเมนต์ได้นะจ๊ะไม่ว่ากันนะถ้าเล่นผิดอย่างไรโอเคนะจ๊ะนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวขอลดขาตั้งก่อนฟึบนี่นะโอเคมาในระดับแนวระนาบแล้วนะครับโอเค อันนี้ก็เปิดสวิตช์เลยเมื่อเราใส่ถ่านแล้ว Gashat Gear Dual Beta นี่ก็เป็นแบบว่ากำลังพัฒนานะ Open Beta อะไรประมาณนี้นะฮะ เสียงเหมือนกันเลยเสียงตอนสลับนะฮะ อ่ะโอเคลองกดปุ่มก่อน Game Start Fight Game Game Clear อ่า ก็คือว่าไอตัวของ Paradox เนี่ยนะครับผมเวลาแปลงร่างเนี่ยเขาก็จะบิดบิดเออเขาเรียกว่าบิดอ่าเกมที่เขาต้องการจะแปลงร่างนะ แล้วก็เอาใส่ ไปกดปุ่มก่อนบิดเสร็จแล้วก็กดปุ่มนะฮะแล้วก็ใส่ไปในถาดนะฮะเดี๋ยวผมหาถาดก่อน นี่นี่นี่ นี่อันนี้อันนี้เป็นถาดเขานะเหน็บไว้ข้างเอวนะครับผมอ่านี่ก็คือเวอร์ชันแรกนะแต่ตัวเวอร์ชัน beta คือ เสียบปุ๊บนะก็แปลงร่างกันได้เลยนะอ่าแต่ตัวของ Master Paradox ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเอามาเล่นเงี้ยมันแปลงร่างได้เลยป่ะเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเนาะเนาะเนาะโอเคอ้อกล่องไปแล้วนะครับผม <laughs> โอเคอ่าเอาเวอร์ชันที่ว่าพระเอกหรือว่าตัว Snipe กับ Brave ทำนะอ่าเอา Brave ก่อนแล้วกันเนาะเนาะเนาะ อืม Brave ก็ถ้าเกิดเราจะแปลงร่างก็บิดไปทางนี้ ฝั่งนี้ เขาจะนับ Shadow Fantasy นะ เนี่ย อันนี้ Bang Bang Simulation อ่ะ Shadow ก่อน เฮนชิน พอเสียบปุ๊บ เสียบปุ๊บก็เฮนชินเลยนะฮะ เสียบปุ๊บ ว้าวนี่นะฮะ มีรูปข้างในนี้เป็น เอ่อ Turtle Fantasy นะของกับ Bang Bang Simulation นะ สลับกันอยู่สองคนนะ นี่นี่นี่ว้าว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  นะฮะ โอเค นะ สุดยอด แล้วถ้าใช้ท่าไม่ตายก็คือเปิดปิดอีกครั้ง นี่คือท่าไม่ตาย Turtle Kiss Squash ว้าว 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 โอ้โห victory ด้วยนะ โอเคนะ ถ้าถ้าบิดบิดอันนี้เป็น bang bang simulation นะฮะ แล้วลองลองเปิดปิดดู ก็ยังเป็น Tado อยู่นะฮะ แล้วก็จะจบท้ายด้วย Victory นี่ครับผม อ่ะ โอ้โอ้โห เน้นมาก เน้นมาก นะฮะ โอเค นะ แล้วเดี๋ยวลองขออนุญาตแปลงร่างเป็นแบบว่า ตัว Master Paradox นะฮะ ยืนมองท้องฟ้านั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา Tado กัน Let's do it โอเค กดปุ่ม นี่นะฮะ รู้สึกว่าเหมือนโต๊ะเรายังไม่พออย่างนั้นไม่รู้ <laughs> แล้วก็ เออเราแน่นอนอ่ะ อ่ะ เฮ้ย อ่ะ โอเค นี่นะ แล้วก็ถอดออกมาใช่ปะแล้วก็สลับฟึบฟึบคิเมวลับอืม คือเสียงก็จะต่างกันนิดนิดนึง แล้วก็ feeling ในการเล่นก็จะต่างกันนะครับ อือฮึ โอเค เรามาแบงแบงกันเนี่ย แบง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 กินแบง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 เฮชิน I'm ready. No problem, sure. เฮชินถ้ายังไม่เปิดมันก็จะวนไปต้องเปิดกันฮัชชิน โอ้โห ในเรื่องนี้มาเป็นเรือเลย <laughs> เรือรบยิงบึ้งบึ้งบึ้งเท่มากนะครับผม โอเคนะฮะ อ๋อ เนี่ย พอเราปิดปุ๊บมันก็คิเมวะชะอืม แบงแบง critical fire โอ้โห Mission Complete อย่างดังมากนะ จริงๆ ถ้าเราแบบปิดแล้วชาร์จเท่ๆก็ได้นะ เนี่ย ชาร์จเท่ๆ แล้วก็เปิด ฟังอีกรอบนะฮะ ชัดๆ โอ้เสียงดอกไม้ไฟมากเลยนะครับ แบงแบงนะแต่ชอบตอนแบงแบงมากเลย นะฮะ ก็นะครับผมอ่ะเราลองกับไอตัว เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ไหว กระชู้กระชากระชู้กระชาอยู่นั่นน่ะ โอเค เอาไป I'm ready นี่ด้านนี้ ไฟก็จะสลับกันนะครับ พอพอเสร็จปุ๊บนะเราก็ใส่เข้าไปปุ๊บ ฟึ คิเมวะละ อย่างเด็ดนะฮะลำโพงนี้เรียกว่า สามสี่ห้าบ้านแตกนะฮะโอ้โหสุดยอดผมก็นะฮะจบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ ตัว ของเล่นนะที่เรามารีวิวกันในวันนี้สดๆใหม่ๆเลยแหละนะฮะก็เรียกว่าไม่สดไม่ใหม่มากนะ นะครับผมนะเพราะว่าคือเหมือนผมตอนผมกลับมาผมก็รีบไปเรียนเลยนะฮะเพิ่งมาได้รีวิวกันประมาณวันอาทิตย์นี้ครับนะก็ขอบคุณมากนะสำหรับการติดตามรับชมนะฮะถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะครับนะโอเคนะนะถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันณที่นี้ด้วยครับผมโอเคนะฮะแล้วก็ถ้าของเล่นล็อตใหม่เวอร์ชันใหม่มาเมื่อไหร่ก็จะมาจัดแล้วก็รีวิวให้ดูกันนะครับอืมวันนี้ที่จะโตไปแล้วครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม